อ๋อ พวยเจ้าหม้อนี่ไม่เคยมีข้อดีไม่ชอบกระทำระยำและแก้เด็กปลอสิชอบแก้มันกับข้อกียังเท่าปะมอลีมองโดยหางตาดูถูกคนอื่นยืนชูข้อชีพูดมากปากเหม็นกินท่อกีกลับบ้านไปนุ่งกระโปรงและนั่งยองย่องฉี่จะน่องผีอย่าคิดมันล่องดีไอ้พวกลิงบ้องดองขี้ข้องนี่ทั้งที่พวกเอ็นออนแอร์ก็ลูกกระป้อมสีไอ้พ่อมผีหน้าตาน่าเกลียดไม่น่องฝีที่บ้านคุณแม่พวกเองเขาอุตส่าห์ซ่อนดีข้อที่สมองไม่ได้พิการไม่ได้เป็นซ่อมบีทำไมไม่ยอมทำตามคำซ่อนฉีนาตีสักซ่องทีให้น่องปลีก็ไม่ได้จ้อจีลองฟันนายเองออกมาสักซ่องสิซอบรีอย่าคิดจะย่องหนีไปด้องกี่เรียกตัวคุณยูนิคอร์นมาซ่อนกี่ไปซ่อนที่ภัตตาคารท่องกี่ขย้อนมีข้อฝีเดี๋ยวตื้อไปจงก้องขี่กระทืบซ้ำๆรัวๆให้เหมือนกับเหยียบกาดังก้องที่จนนอนในจ้อนฉี่หลับไหลไปค้อนปี
ถ้าทางไม่เข้าที่ชอบพูดคุยแบบเศร้าสิยังจะเอาอย่างงูนอย่างงี้อับดูน้ำแดงของเจ้าที่กินกับโพธิน้ำของคนญี่ปุ่นจนหุ่นดีเล่นกีตาร์บังคับหุ่นดีแล้วก็บดองุ่นบีสั่งให้เสิร์ฟเครื่องดื่มอุ่นๆที่คือความสามารถพิเศษในรุ่นนี้ไม่ต้องเก่งพลังชีใช้เก็บมาเผาแทนมั่งกีใครๆก็อยากจะครอบครองได้ล่องทีก่อนไปออกตะล่อนทีกลับถึงบ้านนอนตีสินอนทำนาที่ขี้ลียิ้มมันต้องอย่างงี้สินึกแล้วจี้ดีขนาดกี่ซี่ซีลินจีชินดีเอาเนวชี่ชีช่างบาเส้นดีดิมดีแบบเร็วจีวาเซลดีใส่เซลฟรีแต่เจลวีอยากเฮลดีกินเจลลีแต่เอลดีไม่เลวนี่แต่สาวตอนเห็นแล้วเราเซลปีจนเดินหัวโคกเวดีทำเรื่องที่ผิดประเภทนี่แกพากังเจดีเจอคนคาเป้ดี
ไอ้โม่นี่
ดูมันไม่มีข้อดีไอ้หม้อนี่
ชอบทำตัวให้โดนพ่อตีไอ้โม่นี่
ดูบอจี้ไอ้พวกอ้อนเลยไอ้หม้อนี่ ไอ้หม้อนี่
ไอ้โม่นี่ไอ้โม่นี่ไอ้โม่นี่